สนับสนุนการเสนอข่าวโดย ตลาดสดเมืองใหม่ สะอาด สะดวก สดใหม่ มีหลากหลายให้เลือก ทั้งอาหารสด อาหารแห้ง พืชผักปลอดสารพิษ ผลไม้ ขนม ของกิน ของฝาก ของใช้ รวมไว้ให้คุณได้จับจ่ายอย่างประหยัด ตลาดสดเมืองใหม่ สะดวกสบาย เพื่อการจับจ่ายสุดประหยัด ติดตั้งและซ่อมแก๊สรถยนต์ ต้องอู่ที่ซ่อมเครื่องยนต์ได้ อู เอ็ม ที แอนด์ ดี Service ศูนย์บริการมาตรฐานครบวงจร โดยช่างมืออาชีพ เอ็ม ที แอนด์ ดี Service สาม สาขา Call Center ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก สาม แปด เจ็ด เจ็ด วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่บริเวณปากประตูทางเข้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาสุรินทร์ได้มีพนักงานลูกจ้างห้างบิ๊กซีสุรินทร์กว่าร้อยคนรวมตัวถือป้ายประท้วงที่มีข้อความเราไม่ต้องการ เอ็ม หนึ่ง สิริพรอีกต่อไปคนพิการไม่เอา เอ็ม หนึ่ง ถึง สาม และข้อความลักษณะของการขับไล่และต่อต้านผู้บริหารห้างบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาสุรินทร์อีกจำนวนมากนางกมลวรรณนวนินทร์อายุ สามสิบเก้า ปีตำแหน่งหัวหน้าแผนกวิเคราะห์การเงินห้างบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาสุรินทร์หนึ่งในผู้ร่วมชุมนุมกล่าวว่าพนักงานทั้งหมดออกมาชุมนุมประท้วงพฤติกรรมของผู้บริหารห้างบิ๊กซีสุรินทร์ที่มักใช้วิธีการบริหารงานโดยใช้วิธีการกดดันพนักงานจนพนักงานทุกคนสุดทนต้องออกมาแสดงพลังเพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมเพราะพนักงานทุกคนได้พยายามทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วแต่ผู้บริหารกลับยังไม่พอใจโดยมักใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมทำให้พนักงานรู้สึกท้อแท้และทำให้พนักงานรู้สึกไม่พอใจ
ก็จะเป็นเรื่องพฤติกรรมของผู้บริหารนะคะที่ค่อนข้างที่จะ ใช้วิธีการบริหารงานโดยการกดดันนะคะ
อืม
ก็เลยทำให้พวกเรา ต้องร้องขอความเป็นธรรมในครั้งนี้ค่ะ
อืม
เพื่อที่ให้เพราะว่าพวกเราก็อยู่กันทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วค่ะแต่ว่าเขาก็ยังไม่พอใจอีกอะค่ะ
อืม
ก็มีเรื่องการใช้คำพูดอย่างเงี้ย ที่ทำให้พวกเราท้อแท้แล้วก็ไม่อยากทำงานเพราะว่าเราก็เป็น ลูกจ้างเหมือนกันพนักงานก็มีความรู้สึกมีหัวใจอย่างเงี้ยค่ะอยากให้เปลี่ยนผู้บริหารถ้าเขาไม่อยากอยู่กับเราถ้าเขาเห็นว่าอยู่กับที่อยู่ที่เราแล้วมันไม่ดีก็ให้เขาย้ายออกไปอยู่ที่อื่นแล้วก็หาคนที่เขาอยากมาอยู่กับเราช่วยกันทำงานช่วยกันบริหารนะคะไม่ใช่มาสั่งอย่างเดียว